โอเค สวัสดีครับ ก็เอ่อก่อนอื่นก่อนจะเข้าถึงเรื่องคลิป equipment พูด แต่มาพูดถึงเรื่องเอ่อคลิปเอ่อ พี วี พี ที่ผมลงลงไปในชุมชนช่องนะครับ คือไอคลิปนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ทำนะ แต่ว่าเหมือนแบบค่อนข้างรายละเอียดมันเยอะเยอะมากๆ แล้วก็มันมีหลาย ๆ คลิปมาต่อกัน ผมพยายามทำให้องค์ประกอบของคลิปมันสมบูรณ์ที่สุด โดยการแบบเอาเครื่องอื่นมาช่วยแบบให้มันสาธิตได้ดีขึ้นนะครับ เอ่อมันก็เลยมีขั้นตอนหลายขั้นตอนที่ทำให้มันมันเยอะ แล้วทีเนี้ยมันยังไม่เสร็จทัน ผมก็กลัวว่าเออคนดูจะไม่มีอะไรดูไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผมเลยเลือกที่จะเออเอาคลิปนี้มาทำลงก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันสามารถทำแป๊บเดียวแล้วมันก็ลงได้เลยเนาะ เพราะว่ารายละเอียดมันไม่ได้เยอะเท่านั้นเนาะ มันอาจตึ๊ดนึง อ่ะ ซึ่งโอเค ผมไม่มีข้อแก้ตัวอะไรนะครับ ผมถือว่าผมผิด ผมผิดเองนะครับ ที่ทำคลิปออกมาได้ไม่ได้เร็วพอ แล้วก็ เออไม่ไม่ไม่ตรงตามความต้องการนะครับ ซึ่งโอเค ก็ ผมก็จะพยายามทำให้เร็วกว่านี้ แล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนั้น แต่คิดว่าไม่ไม่น่าจะเกินรอนะครับ ก็จะเร่งทำให้ เพราะว่าพูดตรงๆว่าเออช่วงนี้มันเป็นช่วงรอยต่อของผมระหว่างชีวิตมัธยมกับมหาวิทยาลัยนะครับ ก็เข้ามหาลัยแล้วนะ ก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมต้องปรับตัวเยอะแยะมากมายนะครับนับว่าเป็นช่วงที่วุ่นวายช่วงหนึ่งของเด็กวัยรุ่นเลย อืม ไม่มีอะไรแล้วเลยครับ ก็คงจะแค่นั้นเนาะ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องเอ่อ equipment กันก่อน เอ้ยกันต่อนะครับอ่ะ equipment คืออะไรนะครับ อืม equipment นะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการใช้งานตัวละครนะครับ เอ่อ คุณกดมาที่ทีมของคุณ คุณจะสังเกตว่าตัวละครของคุณเนี่ย พอคุณอัปเกรด Soul Boost จนเต็มปุ๊บเนี่ย เป็น Godnary นะครับ ตรงเนี้ย มันจะมีสิ่งที่ปลดล็อกออกมานั่นก็คือช่อง slot equipment นะครับ ซึ่งช่องช่อง slot equipment เนี่ย มันเอาไว้ใส่ equip ต่างๆ ซึ่งตัวละครที่จะใส่เนี่ย ก็ต้องตรงกับแท็ก แล้วก็เงื่อนไขของ equipment ชิ้นนั้นด้วยนะครับ อย่างเช่น ชิ้นนี้ อ่า ชิ้นนี้ อันเนี้ยนับว่าเป็น equipment ชิ้นหนึ่งนะ equipment นี้มีเงื่อนไขเอาไว้ว่า คุณต้องเลเวลหนึ่งขึ้นไป เป็นตัวละคร Fusion Warrior ที่ศูนย์ดาวหรือมากกว่า อ่า ถ้าคุณตรงตามเงื่อนไขแท็ก อ่าปุ๊บ คุณเป็น Fusion Warrior ใช่ไหมอ่า คุณเป็นตัวละคร ที่เวลเยอะกว่า หนึ่ง แล้วคุณก็มีดาวมากกว่านั้น ก็โอเคนะครับ คุณผ่านคุณใช้ใช้งานได้ ซึ่งคุณก็ต้องดูนะครับว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันตรงเงื่อนไขไหม ถ้ามันไม่ตรงเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ตืดตืดตืดเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้เนาะ โอเค แล้วถามว่าเราจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าตัวละครตัวไหนเหมาะกับ equipment อะไรนะครับ ซึ่งโอเค เราเข้ามาดูที่ตัวละครตรง detail นะครับ detail ตัวละครจะระบุเอาไว้นะครับ ว่าตัวละครตัวนั้นเป็นสายอะไร อย่างตัวโกจิต้าตัวนี้ตัวใหม่สีเหลืองเนี่ยเป็นสาย melee type นะครับ ซึ่งสาย melee type เนี่ยคุณก็ควรจะเอา equipment ที่บวกค่า melee หรือว่าค่าการโจมตีระยะประชิดการ์ดหมัดเนี่ยให้มันใช้งานนะครับ เพื่อทำให้ศักยภาพของตัวละครตัวนั้นออกมาได้มากที่สุดเนาะอ่าอย่างเช่นชิ้นนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะบวก strike เท่านี้เท่านี้ ซึ่งเราจะมาอธิบายว่าเออ equipment เนี่ยมันมี สามสล็อตนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดต่อ แต่เรามาพูดกันก่อนว่าใน สาม สล็อตเนี่ยคุณก็ควรดูว่าสล็อตไหนมันบวก strike attack บ้างนะอ่าถ้ามันบวกเยอะหน่อยเนี่ยแปลว่าเออโอเค ตัวละครตัวนี้มันเหมาะแล้วมันมันใช้งานได้ equipment ใช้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 งานเนี่ยน่าใช้คุณก็จัดการทำปั้นมัน ซึ่งแล้วเราจะหา equipment จากไหนล่ะ ถูกไหม เรารู้แล้วว่าเราควรจะใช้ equipment แบบไหน แต่เราไม่รู้ว่าเราจะหา equipment จากไหนถูกไหมครับ โอเค ผมจะมาพูดถึงหลักๆนะว่า equipment เนี่ยหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ exchange shop นะครับ Legend เอ่อไม่ไม่ไม่เราควรจะพูดถึง equipment medal ก่อน equipment medal คือเอียงนะ equipment medal ก็คือสีเหลืองๆ ไม่สีน้ำตาลตรงเนี้ยตึ๊ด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 เนี่ย ซึ่งได้จาก drop พี วี พี Re-rank Tournament of Power หรือว่าการเล่นอีเวนต์ต่างๆ เนี่ย จะทำการ drop เจ้าสิ่งนี้มา สิ่งนี้เนี่ยสามารถมาแลก Equip ต่างๆ ได้ตามตัวละครนะครับ อ่า ก็จะมี Equip Recommend Equip Event Equip พี วี พี ที่คุณบางทีคุณอาจจะไม่ได้เล่นแล้วก็เอ่อข้ามมันไปอะไรเงี้ย แล้วคุณอยากจะแลกแลกย้อนหลังเนี่ย คุณก็สามารถแลกมาแลกตรงนี้ได้นะคุณก็แลกไปปึ๊ดบาบาบาก็ว่าไปนะครับ เขาจะมีบอกว่า Equip อันนึงใช้ เอ่อ Equip Medal กี่ชิ้น อะไรเงี้ย ก็โอเคนะครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งเนาะ วิธีที่สองนะครับ อ่า อีเวนต์นะครับ อีเวนต์เนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า unique equip เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไประบุอีกทีนึงนะแต่อ่า เจ้า equip ของชิ้นเนี้ย มันจะเป็นอีเวนท์ที่ drop equipment ที่ตาม tag นั้นๆนะครับ อย่างเงื่อนไขของเอ่อตัวละครตัวนี้ของ tag อันนี้นะครับ ก็คือคุณจะต้องเป็นตัวไซย่านะครับ ถึงจะใช้ equip ชิ้นนี้ได้ ก็แปลว่า อ่า เนี่ยมันเป็น equip ของไซย่าโดยเฉพาะอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเวลาคุณเล่นนะครับ ก็เล่นไปเลยให้หมดนะครับ แล้วพอเล่นจบเนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วคุณสามารถนี่ครับรูดใช้ energy กับตั๋ว skip ในการข้ามได้เนาะแล้วเวลาข้ามมันก็จะ drop equipment นั้นๆมานะครับ อย่างเช่น อันนี้เดี๋ยวผมลองแลกให้ดูได้ครับ แค่นี้แล้วกัน อ่า นี่ มันก็จะ drop มาตามนี้นะครับ อ่า นี่ก็จะได้ equipment มาแล้วเนาะ แล้วมันก็จะไปอยู่ในกระเป๋าของคุณตรง character แล้วก็ equip นะครับ นี่คือวิธีที่สองครับ ซึ่ง equip ในในเนี้ยมันจะแบ่งเป็น สอง อย่างอีกก็คือ equip tag event แล้วก็ equip character นะครับ equip character คืออะไรนะครับ คือ unique equip character มันเป็นเอ่อ equipment ที่เฉพาะเจาะจงแค่ตัวละครตัวนั้นอย่างเดียวไม่ใช่แค่ตาม tag แล้วนะ คือมันต้องเป็นตัวละครตัวนั้นเลยครับ อย่างอันเนี้ยเป็นซามัสร่างนี้ตัวนี้เท่านั้นถึงจะใช้ได้ ซึ่งก็จะทำขั้นตอนเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเล่นแล้วคุณก็รูดตัวแรก แต่ว่าแต่ว่าเออมีรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงคือช่องสุดท้าย เดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดต่อเนาะว่ามันยังไงโอเคเอาเป็นว่าปึ๊บแลกมาแล้วกัน ตืดอืม โอเค ก็จะประมาณประมาณนี้เนาะแล้วก็วิธีต่อไปนะครับ วิธีที่สาม วิธีที่สามก็คือเอ่อ Exchange Legend Medal นะครับ Exchange Legend Medal เนี่ยมันจะเป็น Equip ที่เฉพาะสายของมันเนาะมันจะมี สี่ ประเภทนะครับ ก็คือ Melee Type Range Type แล้วก็เอ่อ Defense Type กับ Support Type นะครับ ซึ่ง Equip เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำ tag Character นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นไซย่า Sun Family คุณไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละคร Unique Equip ตามนั้น แต่ว่าที่คุณต้องมีเป็นเนี่ยคือต้องต้องตรงกับสายของตัวละครตัวนั้น คุณก็ไปดูว่าตัวละครของคุณมันอยู่สายไหนนะครับ ถ้าสมมุติเป็น Melee Type อ่าคุณก็ใช้งานชิ้นนี้ได้ ซึ่งคุณจะต้องใช้เอ่อ Legend Medal ในการแลกนะครับ <coughs> ซึ่งผมแนะนำอยู่ สาม อันนะครับ ก็คือเอ่อ Melee Range กับ Defense นะครับ Support นี่ผมไม่ค่อยแนะนำเนาะคือเจ้ามันเพิ่มเลือดเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าส่วนตัวนี่มันมีชิ้นอื่นที่เหมาะทำมากกว่าอะไรงั้นนะอืม โอเค แล้วคุณก็จะสงสัยอีกว่า เอาแล้ว Legend Medal เนี่ยมันหาจากไหน Legend Medal หาจากตรงนี้เลยครับเอ่อ Legend Ranking ซึ่ง Legend Ranking เนี่ย มันก็จะมี quest ต่างๆ คุณเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะเพิ่มค่าเพิ่มค่าไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะพอจบซีซั่นเนี่ย มันจะได้ reward ของมันก็คือ Legend Medal ตรงนี้เนาะ คุณสามารถเอา Legend Medal ตรงเนี้ยเอาไปแลกในร้านค้าได้นะ ตามนั้นนะครับ โอเค นี่ก็จะหมดไปเนาะสำหรับวิธีการหา equipment เนาะ ต่อไปการอัปเกรด equipment นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันมันจะใช้ยังไง แล้วมันแล้วมันจะควรอัปเกรดยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้คุณเข้ามาดูตรง equip equip เวลาคุณเล่นแล้วได้มาเนี่ย มันจะมีอยู่ สาม ระดับหลักๆนะครับ ระดับ E ระดับ D แล้วก็ระดับ C นะครับ อ่า คือระดับ C เนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภทอีกก็คือ C สีเหลืองกับ C สีแดง equipment ที่ดีนะครับ ผมพูดตรงๆ ตรงนี้เลยนะ ผมเป็นคนมาตรฐานสูงนิดนึงนะครับ คุณควรที่จะให้มันได้สีแดงระดับ C นะครับ คือเป็น max stat นะครับ เพราะว่าช่องแรกเนี่ยมันไม่สามารถ re slot ได้นะ ซึ่งเดี๋ยวคุณก็จะงงอีกว่า re slot คืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนเนาะ แต่โอเค พอคุณเล่นมาเนี่ยผมจะเห็นว่าเออ มันเป็นเท่านี้เท่านี้เท่านี้ คุณเอ่อแนะนำว่าให้มันเป็นช่องแรกเนี่ย มันเป็นสีแดงระดับ C เท่านั้น หรือว่าสีเหลืองก็ได้นะ แต่แนะนำว่าตอนคุณคำนวณนะครับ ให้คุณดูที่ max stat ไปอย่างชิ้นเนี้ย max stat ที่ สิบแปด ใช่ไหมแล้วคุณได้ สิบแปด ก็โอเค ถือว่าผ่านนะครับ แต่คุณถามว่าเออถ้ามันไม่ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ไม่ได้เต็มไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ของอันนั้นนะมันมีปัญหาไหม อย่างอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ผมแนะนำให้ว่าคุณได้สัก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์จากเต็มร้อยนะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ถือว่าโอเค คุณผ่านชิ้นนั้น อ่า ซึ่งถ้าชิ้นไหนที่มันไม่ถึงเนี่ย กดขายไปเลยครับ รีขายไปเลย มันค่อนข้างน่าเสียดายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเชื่อเลยครับทำทำชิ้นที่มันได้ดีเนี่ย มันจะคุ้มค่าในอนาคต คุณจะขอบคุณตัวเองในอดีตนะครับ เชื่อผม อ่า โอเค พอเราได้ปุ๊บอันเนี้ยเอาจริงคือผมพูดตรงๆนะ ผมอะอัดคลิปไปแล้วรอบนึงแล้วผมลืมกดอัดไว้แล้วผมก็นั่งพูดไปซะยาวเลย โกรธตัวเองอยู่นะครับ อ่า เนี่ยคุณก็จะเห็นใช่ไหมว่าอ่ามันมีระดับ C มาปุ๊บ แล้วเวลาคุณกดเนี่ยปุ๊บคุณก็จะกดอัปเกรด ซึ่งมันก็จะขึ้นเงื่อนไขว่า คุณต้องมีเอ่อโซสีม่วง เท่านู้นเท่านี้ คุณใช้เงินเท่านู้นเท่านี้ คุณจะอัปเกรดไหม ซึ่งโอเค คุณก็ถ้าคุณเงื่อนไขตรง คุณก็อัปเกรดได้เลย แล้วก็อ่า เห็นแล้วใช่ไหม อัปเกรดแล้วทำไมมันเป็นสีทำไมมันเป็นสีเขียวล่ะ ไหนตอนแรกจะให้มันเป็นสีแดงไม่ใช่หรอ คือพอมันเป็นสีเขียวเนี่ย เราจะมาเข้าเรื่องกันต่อไปก็คือการรีอัปเกรด รีอัปเกรดคืออะไรนะครับ รีอัปเกรดคือการเอ่อเอา equipment เดิมเนี่ย ที่ช่องมันเป็นสีเขียวที่เป็นช่องสองกับช่องสามที่เราไม่พอใจเนี่ย เราอยากจะรีให้มันสล็อตมันดีขึ้นนะครับ คุณก็สามารถใช้ยางลบ อ่าซึ่งยางลบไปหาจากไหนนะครับยางลบก็หาจากอีเวนต์ทั่วไปเลย re-rank คุณเล่น เอ่อโหมดต่างๆ คุณมีเหรียญเอาไปแลก หรือว่ามันเป็น raid boss อ่า เป็นต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันก็จะขึ้นนะครับว่า เออ คุณอยากจะใช้ คุณต้องใช้ยางลบนะ คุณต้องใช้โซ คุณต้องใช้เงินเท่านู้นเท่านี้นะ แล้วคุณต้องการที่จะให้เราเนี่ยหยุดอัปเกรดตรงช่องสีเหลืองหรือช่องสีแดง ถ้าคุณเออเป็นคนที่ค่อนข้างมาตรฐานสูงหน่อย คุณก็กดสีแดงไป แต่ว่าคุณบอกว่า เอ้ย สีเหลืองมันก็โอเคนะ ฉันไม่ได้มีงบประมาณมากขนาดนั้น ฉันต้องการทำหลาย ๆ ชิ้น คุณก็กดสีเหลือง คุณก็รูดไปว่าคุณอยากจะให้มันอัปเกรดจนถึงตอนไหน ซึ่งตันที่ สามสิบ นะครับ แต่พอคุณตัน สามสิบปุ๊บ คุณก็กดรีใหม่ได้เรื่อย ๆ นะ ซึ่งอย่าง อ่าอย่างเงี้ย เอ่อ equip ไอ Rising Soul ของผมไม่พอเนี่ย ผมก็ต้องไปเล่นด่านเพื่อเอาโซมาเพิ่ม หรือว่าผมใช้เหรียญแลกก็ได้นะอ่าประมาณนี้ โอเค เราก็กดอัปเกรดไปนะครับ ผมอัปเกรดให้ดูเนาะ มันก็จะอัปเกรดรีรีไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งไม่มีการันตีนะครับ อืม พอพองี้ครับ มันถึงถูกเรียกว่าเกมหมา มันไม่มีการันตีนะครับ คุณก็ต้องรีไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะ มันจะโอเคเนาะ อืม ซึ่งมันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือไง มันไม่มีการันตีก็จริงเนาะ แต่ว่า มันมีการกัน การกันคืออะไร การกันไม่ให้มันเป็นตกไปช่องอื่นนะครับ อย่างอันเนี้ย ของผมมันเป็นสีแดงสองช่องแล้วช่องสุดท้ายมันเป็นสีเหลือง ผมอยากให้มันเป็นสีแดงเนี่ย แต่ผมก็กลัวว่าผมรีไปแล้วมันจะต่ำกว่าสีเหลืองเนี่ย ผมก็กลัวว่า เออ มันมันจะเป็นสีเขียวแล้วแบบมันจะเป็นสีสีเหลืองอีกทีเนี่ย ผมกลัวว่าตอนใช้งานมันจะ stat มันจะตกไปเยอะอะไรเงี้ย ให้คุณมาที่การันตีอัปเกรดนะครับ พูดตรงๆว่ามันไม่ใช่การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า มันเป็นการ ที่คุณใช้ยางลบ ลบไปปุ๊บ แต่ว่าถ้า ถ้าเออเจ้าตัว ค่าความสามารถค่า ability มันต่ำกว่าของเดิมเนี่ย มันก็จะรีกลับมาให้ใหม่ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดูแหละ ตอนแรกมันเป็นสีเหลืองถูกไหม ผมกดปุ๊บ อ่า กดรีการันตีไป ใช้ยางลบเท่านี้ เดี๋ยวนะ ปุ๊บ สามสิบก้อนเลยเหรอ โอ้ my god man อืม นะครับ โอเค ก็จะได้นะครับ ประมาณนี้ มันก็ถือว่าเป็นการรีการันตีแบบหนึ่งเนาะ ซึ่งก็จะ จบแล้วนะครับ หมดแล้ว อ่า stat มันก็จะสูงขึ้นตามที่เห็นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ซึ่งถามว่า เออ มันค่อนข้างที่จะ โอเคนะ ผมว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่อย่างชิ้นเนี้ย อ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับ คุณมันก็จะมีดีการันตีอยู่ แต่คุณก็ต้องดูด้วยนะ ว่าแบบ เออ มัน เนี่ย บางทีมันก็ไม่ติดนะครับ มันต่ำกว่าบ้างอะไรเงี้ย คุณก็ต้องแบบ เลือกดูนิดนึงนะครับ มันค่าคอร์สมันจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะไม่การันตีว่ามันจะมันจะไม่ตกตกไปจากเดิมแน่ๆครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีการันตีเนาะ แต่ว่าแบบ ไงดีอ่ะ มันค่อนข้างพูดยากอะนะครับ ว่ามันจะ ยังไง แต่ถ้าเออ ถ้าช่องช่องคุณทรัพยากรพอแล้วช่องช่องหนึ่งช่องสองเนี่ย ช่องหนึ่งกับอีกช่องหนึ่งมันเป็นสีแดงแล้วนะคุณก็ทำอย่างนี้ได้เนาะ อ่า โอเค นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนที่กลัวว่า equipment ของคุณมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ เนี่ย ถ้ามันอยู่ระดับ Z อย่างเงี้ย แล้วคุณอยากให้มันเป็น ที่แบบสีแดงหรือว่ามันสูงขึ้นเนี่ย แต่คอร์สมันก็จะสูงขึ้นตามมานะครับ อันนี้ผมเตือนนะ แบบเผื่อคุณแบบ เออ เนี่ยเห็นไหมครับ มันไม่ได้การันตีเป๊ะๆเลยนะว่ามันจะแบบติดว่าเป็นสีแดงนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะ ค่อนข้างเปลืองทรัพยากรประมาณหนึ่งเลยนะ โอเค ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่อง การ awakening equip นะครับ awakening equip คืออะไร ก็คือการเอา equip เดิมเนี่ย มาเพิ่มความสามารถเพิ่มค่า stat มากขึ้นอย่างชิ้นเนี้ย อย่างนี่ เวจิต้ากำลังกำหมัดเลย อ่า stat เต็มที่ สิบสาม ถูกไหมครับ แต่พอ awake ปุ๊บเป็น สิบแปด อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ มัน stat มันสูงขึ้น ซึ่ง อ่า มันดีขึ้นถูกไหม ก็ อืม นั่นแหละ ผม ค่อนข้าง ดีขึ้น ก็อยากจะให้อัปเกรดเป็น awake ทุกคนนะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องไปดูด้วยเนาะว่าคุณมีทรัพยากรพอไหม แต่แนะนำว่าถ้าจะใช้ชิ้นเปล่าๆเนี่ยให้ให้ awake เนาะ ซึ่งเอา awake equip เนี่ย มันก็จะมีค่าว่าคุณต้องใช้อะไรบ้าง คุณต้องใช้เศษเท่าไหน คุณต้องมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ อ่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะ awake ชิ้นนี้ให้ดูเนาะ สักประมาณนี้แล้วกัน เออ นี่ไงมันมี มันมีสีแดงมาให้แหละ ผมจะได้ทำให้ดูด้วยเผื่อแบบมันมีบางคนเข้าใจผิดนะครับ อ่า โอเค อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ แล้ว มันก็จะมีเงื่อนไขบอกนะว่าคุณต้องใช้อะไรบ้างตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้นะ สักครู่นะ กรุณารอสักครู่ อ่ะ คนที่สังเกตเห็นว่า เออ เนี่ย ลงตรงเนี้ย ปึ๊บ แล้วคุณเอาช่องสีแดงมา แล้วคุณอัปเกรด อืม อ่ะทำไมมันไม่ไม่ทำไมมันไม่เป็นสีแดงล่ะ คือต้องบอกอย่างนี้นะว่ามันไม่มันไม่การันตีว่าช่องแรกจะเป็นสีแดงนะครับ มันไม่มีอะไรการันตีเลยว่าช่องแรกจะเป็นสีแดง คุณต้องรีหาเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะได้สีแดง ซึ่งเออก็นั่นแหละครับ ตามสไตล์เกมมา <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ ซึ่งแล้วเราจะ awake เนี่ยมันมันใช้อะไรบ้างล่ะ การ awake เนี่ยมันจะใช้สิ่งนี้นะครับ Rush Medal แล้วก็ Fragment Rush Medal กับ Fragment คืออะไรล่ะ Rush Medal ได้จากไหน Rush Medal เนี่ยเรากดมาที่ Event แล้วก็ Recommend นะครับ จะมีสิ่งนี้ก็คือ เอ่อ Ultra Rush Time เอ้ย Ultra Space Time Rush เออ คุณก็เข้าไปเล่นนะครับ มันจะเป็นด่านออฟไลน์เนาะนะแล้วก็จะมีบอกนะครับว่าคุณจะได้อะไรบ้าง เนี่ย คุณก็จะได้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเท่านี้ แนะนำว่าเวลาคุณเล่นนะครับ เวลาคุณกดเล่นด่านเนาะ คุณต้องทำอีเวนต์มันให้ครบนะครับ เนี่ย มันจะมีขึ้นเงื่อนไขว่า Battle with two element blue character or more ก็คือคุณต้องเล่นสู้เนี่ย คุณต้องมีตัวสีฟ้าสองตัวหรือมากกว่านะครับ แล้วพอคุณทำเงื่อนไขครบหมดทุกอัน แล้วคุณเล่นจนจบด่านเนี่ย มันก็จะ drop equipment ให้คุณ อ่า เออ ขออภัยครับ Rush Medal ให้คุณ แล้วคุณก็เอาชิ้นเนี่ยไปทำหา Blueprint Blueprint Awake แล้วก็เอาไปแลก Fragment ได้นะครับ ซึ่ง Fragment เนี่ย มันก็สามารถใช้เจ้า Rush Medal หาได้เหมือนกันเนาะ อ่า ซึ่ง Rush Medal เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง แบบนะครับ ก็คือ Golden Rush Medal แล้วก็ Rush Medal ธรรมดา Golden Rush Medal เนี่ยมันจะเป็นแลกเศษเซนไคเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแยกเกี่ยวกับ detail ตัวละคร แล้วก็การจัดทีม แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของ equipment เนาะ ผมก็เลยจะพูดถึงแค่เท่านี้นะครับ อืม เนี่ยนะครับ ก็จะมีเห็นไหมว่ามันจะแลกได้ อ่า หรือว่าแล้วก็เอ่อ fragment เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าใช้ Rush Medal อย่างเดียวนะครับ คุณสามารถใช้เจ้าเอ่อ fragment exchange medal ได้นะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะ drop ในที่ต่างๆ หรือว่าคุณเปิดกล่องสมบัติบาบาบาที่มัน drop เกมเฉลิมฉลองนะครับ ก็จะให้มา ก็จะมีให้เรื่อยๆเลยครับ อ่า ก็ประมาณนี้หรือว่าด่านเนาะ โอเค นี่ก็จะเป็นเรื่องการ awakening equip นะครับ ซึ่งทางให้ดีนะครับ ก็อย่างที่ผมนี่ เห็นไหม เป็นโอ้ขออภัยครับ เสียง เอ่อเป็นแบบน้องข้างบ้านเสียงดังนิดนึง ผมก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ คือขออภัย ผมไม่มีไมค์แล้วก็มีแค่ iPad เครื่องหนึ่งกับสมองผมนะครับ ผมก็พยายามพูดเท่าที่ผมพูดได้แล้วก็พยายามสอนนะครับ อืม โอเค อ่ะ สมมุติเนี่ย แล้วพอถ้าคุณ awake จนมันเป็นสีแดงหรือว่ามันเป็นสีเหลืองแล้วเนี่ย ก็ถึงจะไปต่อได้ เงื่อนไขก็จะเหมือนก่อนหน้านี้เลย ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง equip ประจำตัวนะครับ อย่างที่บอก อ่ะ ชิ้นเนี้ยถามว่ามันเป็นเท่านี้แล้ว ช่องแรกกับช่องสุดท้ายมันเป็นสีสีเหลืองแล้วเนี่ย มันมันเหมาะที่จะใช้ไหม คำตอบก็คือไม่นะครับ เนี่ย แล้วชิ้นนี้มันจะไม่มีการันตีด้วยนะ คือช่องสุดท้ายของของ equip ประจำตัวนะครับ equip ประจำตัวก็คือเนี่ย มันจะเป็นของตัวนี้เท่านั้นเนี่ย มันมันจะไม่เข้าร่วมในแคมเปญนะครับ แคมเปญคืออะไรนะครับ แคมเปญคือช่วงอีเวนต์ต่างๆ ที่จะทำให้โอกาส drop สีสีแดงหรือสีเหลืองมันมากขึ้นนะครับ อ่า ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้คุณแบบมีโอกาสที่จะได้ rare มากขึ้น แต่ว่าไอ้สล็อตสุดท้ายของ equip ประจำตัวของทุกๆทุกตัวละครนะครับ มันจะมีมันจะเป็นแบบเลือก มันจะไม่ใช่เป็นแบบสุ่มนะครับ คุณลองกดดูก็ได้อ่ะ เนี่ย Inflict Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ Inflict Damage สิบเปอร์เซ็นต์ Inflict Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ option อื่นๆ มันจะมีสีเขียวก็คือจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์สีเหลือง สิบเปอร์เซ็นต์สีแดงก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ option อื่น ซึ่งคุณควรจะได้สีแดงเท่านั้นนะครับสำหรับ equip ประจำตัวเนาะ คุณได้อันอื่นเนี่ย คุณก็ใช้มันไม่ไม่ดีไม่คุ้ม แล้วก็ผมไม่แนะนำว่าไม่อย่าอย่าอย่าไปใช้เลยนะครับ คุณควรจะทำให้ช่องสุดท้ายเนี่ยมันเป็นสีแดงเท่านั้นนะ อ่า ช่องแรกกับช่องสุดท้ายเนี่ยควรจะเป็นสีแดงเท่านั้น อ่า โอเค เพื่อให้ดึงศักยภาพให้ดีที่สุดทั้งนั้นมันเล่นลำบากนะผมพูดจริง ๆ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเป็นประมาณไหน อ่า อย่างชิ้นโกฮังชิ้นเนี้ย อ่า ใช่ แล้วก็ชิ้นโกจิต้าอันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ที่เหมาะเนาะ ก็โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Equip คุณไม่เข้าใจตรงไหน คุณพิมพ์มาไว้เนาะ เดี๋ยวผมจะไปตอบ ทั้งนี้นะครับ ผมคิดว่าผมอธิบายทุกอย่างแล้วเข้าใจดีแล้วนะครับ ก็อยากจะพูดถึงว่า เออผมขอบคุณพวกคุณนะครับ ผมไม่คิดเลยนะว่าจะมีคนดูแบบประมาณนี้นะ ประมาณนึง ผมไม่ได้เลิงนะครับ และผมผมจะพยายามตั้งใจทำทุกคลิปให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับ เออผมทำคนเดียวตลอดเลยนะครับ ทุกอย่าง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงรอยต่อของผมกับมหาวิทยาลัยเนาะ มันก็กำลังจัดการตัวเองอยู่นะครับ ผมก็นั่นแหละครับ เอาจริงผมผมชอบทำแบบ YouTube อะไรตั้งแต่เด็กแล้วด้วยนะ มันเป็นความฝันของผมเลยนะ <laughs> อายอยู่เหมือนกันนะที่จะพูดเรื่องนี้ แต่ก็นั่นแหละครับ มันเออผมอยากทำตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ แต่พอโตมาผมเริ่มมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันของตัวเอง ผมก็ค่อยๆทำมา ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ดู โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะเป็นอัปเกรด equip ให้ดูเพลินๆกันแล้วกันเนาะ แล้วก็เปิดเพลงไปด้วย หวังว่าพวกคุณจะพอใจกับคลิปนี้ ส่วนเรื่องคลิป พี วี พี เนี่ยผมจะเดี๋ยวผมจะทำให้แน่นอนนะ ผมรับประกันนะ ผมไม่คืนคำแน่นอน โอเค ก็ขอให้คุณมีความสุขกับเอ่ออีเวนต์ครบรอบหกปีนะครับ แล้วก็ใช่ไหมตัวล่าสุดเห็นแล้วใช่ไหมโกคูก็อดกับโกฮัง ขอบ่นหน่อยนะ โกคูก็อดเนี่ยโคตรเท่โคตร cool แต่ว่าแบบ โอ้ สีเขียวอะ <laughs> แต่แต่เก่งนะเก่ง ส่วนโกฮังก็ อืม โกฮังอีกแล้วเหรอโกฮังบอล legend มาเนี่ย เฮ้ย แม่งโกฮังหลายตัวจังวะ <laughs> แต่ก็แต่ตัวก็เก่งเวอร์เลยนะครับ ถึงแม้แอนิเมชันผมว่าแอนิเมชันไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะ พูดตรงๆ เป็นตัวครบรอบ หก ปีที่แอนิเมชันเนี่ยไม่ไม่ค่อยหวือหวาเท่า part แรก แต่ก็โอเคครับเข้าใจได้ไม่เป็นไรนะโทชิ ฉันรู้นะว่านายเนี่ยปั้นตัวสุดท้ายอยู่ ไม่มีเวลามาแบ่งให้ตู้นี้ละสิ <laughs> ก็โอเค ขอให้พวกคุณโชคดีกับเกมนี้นะครับ แล้วก็ขอให้เกมนี้รักคุณ เหมือนที่คุณรักเกมนี้นะกัน <laughs> เดี๋ยวก็จะเป็นคลิปอัปเกรดเพลินๆ แล้วก็ฟังเพลงไปเนาะ ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ก็ see you.
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. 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 Come, come and fly away with me. Don't you be afraid, everything will change you and I. Jumping off the edge, they say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change.
Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me. We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views. Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me. Come and fly away, come and come and fly away, come and fly away with me. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away.